เมื่อสักครู่โปะยาให้แล้วนะคะ ขอตัดเก็บหนึ่ง เจ็บไหมคะ
ไม่ เอออืมเจ็บแล้ว
อีกนิดนึงนะคะ โอเค ยัง <laughs> รีบอู้จังนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ไหวบอกได้เลยนะคะ ไม่ไหวเหรอคะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาหมอนไหมคะ
เดี๋ยวนะ
อย่าชักเท้าออกนะคะ ถ้าไม่ไหวบอกได้เลยนะคะ
เออ
อย่าชักเท้าออกนะคะ ช่างถือมีดค่ะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง เดี๋ยวนะ อือฮึ
หายใจเข้าลึกๆก่อนค่ะ หายใจเข้าลึกๆ อย่าเอามาโฟกัสที่เท้าค่ะ นู่นดูนู่นนู่นนู่นหมูทะน่ากินมากเลยนะ
ยังไม่ดูแล้วนะ
ชึบ
เลยไปแล้ว เดี๋ยวตามดู
ลูกค้าขับเลยแล้วเหรอ ยังไม่เห็นนะ เพิ่มให้อีกค่ะ เย็นไหมจ๊ะ หายใจเข้าลึกให้เอาโฟกัสมาไว้ที่หมอนก็ได้ค่ะ ไม่งั้นมันไม่รู้จะเอ็นไปทางไหนอะค่ะ ไม่งั้น พิงเก้าอี้ไปเลยก็ได้นะคะ จ้ะ ชื่อ ตัวอะไรเกาะแขน
อืม อะไรอ่ะ
ตัวอะไรเกาะ
ยุงเหรอ
ไม่
ยุง
ยุงยักษ์เหรอคะ
ยุง เหมือนยุงแต่ไม่ใช่
เราตัดเลยนะคะ เรารีบตัดเนาะ เดี๋ยวยาชาหมดฤทธิ์นะคะ พยายามฮึบไว้นิดนึงนะคะ มันจะได้เสร็จนะ นิดเดียวค่ะ ครึ่งทางแล้วค่ะ
อืม
นิดเดียวค่ะ
อืม
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วจ้า
อืม
โอเค เก่งมาก อีกนิดเดียวอีก 10% ค่ะ
เออ อืม
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ นิดนึงค่ะ ไม่เกรงค่ะ รีแลกซ์ให้ช่างนิดนึงจ้า
อ่า
ชึบ เอาขึ้นแล้วจ้า ในกล้องเห็นชัดไหมคะ
เห็นครับ
โอเค นิดเดียวเอง เดี๋ยวเลี้ยงส้มตำเลย เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จสักพักแล้ว <laughs>
สีดำ
นี่จ้า เอาไว้ให้ดูคลิป มีคลิปเป็นของตัวเองแล้วนะคะ 5 บาทค่ะ เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีช่างเลยนะคะ <laughs> อ๋อสำหรับกล้องขอบคุณมากค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
มันเป็นเสี้ยน